านแก่นเท่าหมู่ที่ 11 เพลงมา
แซ่บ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  ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บแซ่บก็ถึงทรวง แซ่บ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  ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บแซ่บก็ถึงทรวง ตำไทยตำลาวหายห่วง ตำไทยตำลาวหายห่วง สูตรของยายดวง
เต็มที่นะครับ
โอ้ย แซ่บ
เต็มที่ สิเด้า สิฟ้อน สิตีลังกา เอาเข้าเลยมื้อนี้
ขั้นตอนการตำบักหุ่งมันบ่ยาก โปรดฟังให้ดีแน่ ขั้นตอนการตำบักหุ่งมันบ่ยาก โปรดฟังให้ดี ยามตวงบีบมะนาวใส่ น้ำลายเริ่มไหล กลิ่นหอมยวนยี ปลาร้าตักลงหนึ่งบ่วง กะเอาตอนตวงบ่วงหนึ่งพอดี
บ่เคยจับสากใหญ่จักเทื่อพี่น้อง จับแต่สากน้อยๆจับสากใหญ่มือเลยสั่น
ชิมเบิ่งว่านัว
บักหุ่งหน่วยนี่เหี่ยวหมดแล้ว แซ่บบ่แซ่บก็นำบักหุ่งหน่วยนี่เด้อ โอ้ แอวดี แอวดี เอวมา เอวมา น้องอันไปไสน้อ มาซอยพี่แน่น้องอันเอ้ย
แซ่บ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  ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บแซ่บก็ถึงทรวง ตำไทยตำลาวหายห่วง ตำไทยตำลาวหายห่วง สูตรของยายดวง โอ้ย แซ่บอีหลี แซ่บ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 
สิได้ตำบ่น้อบักหุ่งนี่
แซ่บก็ถึงทรวง
สิบ่ฟ้อนหมดเวลาก่อนซะบ่เนาะ
ทั้งแซ่บแซ่บก็ถึงทรวง ตำไทยตำลาวหายห่วง ตำไทยตำลาวหายห่วง สูตรของยายดวง โอ้ย แซ่บอีหลี แซ่บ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  ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บแซ่บก็ถึงทรวง แซ่บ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  ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บแซ่บก็ถึงทรวง ตำไทยตำลาวหายห่วง ตำไทยตำลาวหายห่วง สูตรของยายดวง โอ้ย แซ่บอีหลี โอ้ย แซ่บขนาดเด้อ
ผ่านไป 2 นาที เหลือเวลาอีก 8 นาที เหลือเฟือเพิ่นว่าตำ 2 นาทีก็แล้วนะว่า โอ้ย อย่าตื่นเต้น อย่าตื่นเต้นครับ อย่าตื่นเต้น อีกหลายนาที 8 นาที 8 นาทีครับ ตำแล้วไวนี่มันนั่น เครื่องมันอิหยัง มันคายเครื่องนี่เนาะ บ้านเฮาเอิ้น
ไปเรียกเขามาให้ครูหน่อย
บ่เห็นบ่ในอันสะเก็ดข่าวนะ